สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันยี่สิบสี่ นะคะ อากาศวันนี้ แย่มากค่ะ ข้างนอกประมาณ เก้า องศาค่ะ ไม่เห็นแสงแดดเลย เราออกจากแคมป์ ที่ห้าแล้วนะคะ เรากำลังมุ่งหน้าลงไปทางใต้ เริ่มจากที่นอริชก่อน นอริชเป็นทางใต้ลงไปจากลินคอนนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ตัวเมืองลินคอนในอีกไม่นาน ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะ พาทุกคนดูวิวดูบรรยากาศ ของเมืองลินคอนนะคะ เราไม่ได้เข้าถนนเล็กถนนน้อยนะคะ วันนี้เราใช้ถนน A road
Yeah, this is an A road A fifteen.
A road คือถนนถนนสายหลัก โอ้ยเรียกยากเรียกเย็นนะมันนึกไม่ออกนะคะทุกคน อากาศวันนี้เดี๋ยวให้ดูค่ะทุกคนสภาพโอ้ย นี่ค่ะ ถนน สายหลัก
Very busy.
ยังเป็นสองเลน แบบ ธรรมดาอยู่นะคะ นี่ก็วิวของลินคอนก็จะนะคะลินคอนก็จะมีความ พื้นราบมากกว่าพื้นภูเขานะคะ ในโซนที่เขาเป็นภูเขาก็มีเยอะนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะราบแบบนี้ค่ะ
Notice how very straight it is. It's an old Roman road. Very, very straight.
แล้วก็ ลุงบอกว่าถนนเส้นนี้ให้สังเกตว่ามันตัดเป็นเส้นตรง ถนนที่ในยุคโรมันที่เขา ทำไว้เนี่ยนะคะ โรมันเนี่ยเขาจะตัดถนนแบบตรงมาก ไม่ว่าจะขึ้นเขาลงห้วย แต่ว่าในส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นราบแบบที่เขาตัดตรงได้นะคะ มันก็เลยจะเป็นเส้นตรงประมาณนี้ อันนี้ลุงอธิบายให้ฟังค่ะ ถนนเส้นนี้รถบรรทุกเยอะมากค่ะทุกคนเพราะว่ามันเป็น เส้นทางที่จากลินคอนจะข้ามสะพานฮัมเบอร์บริดจ์ที่เราจากมาข้ามไปฝั่งยอร์กเชียร์ได้ง่าย ๆนะคะ โอ้ย อะไร อ่ะ
Take the second exit at the roundabout.
โอ้ย น้องหมาจิ้งจอก ฟาร์มตรงนี้นะคะ เป็นฟาร์มนม
Uh, milk, uh, dairy farm.
ฟาร์ม dairy farm วัวนมนะคะ
One of the ones I used to go to inspect.
เป็นสถาน
After a quarter of a mile, take the second exit at the roundabout towards Lincoln.
เป็นฟาร์มที่ลุง เคยได้มาตรวจงานค่ะ
Exit at the roundabout.
That way.
ถนนแถวนี้ดิฉันท่องจน จำได้ทุก <laughs> ตารางค่ะทุกคน
Now take the exit towards
เพราะว่ามาลินคอนบ่อยนะคะ
Looks like road to Gainsborough is very busy today. Place as well.
ถนนตัดตรงมากค่ะ ลุงเคยเล่าให้ฟังว่า ในยุคโบราณ เชื่อกันว่าแผ่นดินในโซนลินคอนนี้เป็นแผ่นดินที่แยกมาจากเนเธอร์แลนด์นะคะ เมื่อกี้จะเป็นจุด ที่
So this is the
รับบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือม้านะคะ
these are the gates for the
After three quarters of a mile, take the second exit at the roundabout.
Scampton.
ตรงนี้จะเป็นสแกมตันจะเป็น ลุงพูดเรื่องของ สแกมตัน Airfield ให้ฟังนะคะ ความเป็นมาความเป็นไปในอดีตในยุคสงครามโลก ที่หนึ่งที่สอง แต่ว่า ถ้าจะนั่งเล่าให้ฟังในรถรู้สึกไม่สะดวก ค่ะทุกคน
Take the second exit at the roundabout.
เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสจะ ถ้าไม่ลืมนะคะ จะหาข้อมูล หารูปภาพ
House.
แล้วก็มานั่งเล่าให้ทุกคนได้ฟังค่ะ หมู่บ้านทางนี้นะคะ เมื่อกี้ ดิฉันมาทัวร์หมู่บ้านทางโน้นค่ะ
I finally have sold it.
อยากมาอยู่นะคะ อยากมาอยู่มากๆ
Lincolnshire Showground.
Showground ตรงนี้เราเคยมานะคะ ตรงนู้นค่ะลืมถ่ายให้ดูโน่นอาคารข้างนอกโน่น เรามาเดินดู showground การแข่งม้าแข่งอะไรเหมือนที่ดริฟฟิลนะคะ
nineteenth and twentieth of June, Lincolnshire Show.
อืม twenty of June เดือนหน้าไม่อยู่แล้ว ค่ะ เรา
Follow the course of the
Yeah.
ลงใต้
road for two miles.
เราลงใต้ไปแล้ว
So three, nearly three weeks.
ดิฉันมา survey แถวนี้นะคะ ไม่ใช่แถวนี้นะทั่วลินคอนเลยก็ว่าได้ รอบๆบริเวณทั้งตัวในตัวเมืองลินคอนทั้งรอบนอกลินคอน เรียกว่าแทบจะทุกหมู่บ้านทุก town เลย เพื่อต้องการย้ายออกจากบ้านที่เคยอยู่นะคะ เพื่อมาหาซื้อบ้านแถวนี้ แต่ว่าไม่ได้ค่ะ ลุงยอมทำตามใจโดยการพามา survey นะคะ แต่ว่าไม่ยอมขายบ้าน <laughs> ลุงบอกอดทนเอาอีกอีกไม่กี่ปีแล้วก็กลับแล้ว โอ้ทุกคนใจจะขาด มันมีหลายสิ่งหลายอย่าง เรื่องของบ้านที่เคยอยู่ที่ดิฉันไม่ enjoy ไม่ happy นะคะ ก็เลยอยากจะออกค่ะ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ออกค่ะทุกคน รอจนลูกเรียนจบ จึงได้ออกทีเดียวคือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ <laughs> ตอนนี้เราจะเข้าสู่ลินคอนแล้วนะคะ ลุงถามว่าเธออยากไปรอบในหรือรอบนอก <laughs> ก็เลยบอกว่าไปรอบในให้เพื่อน ๆได้ดูกันแล้ว
Yeah, we'll try, try to take us round the
กัน เพราะว่าอยากอยากให้ทุกคนได้ดูเมืองลินคอนนะคะ
it's uh, historic Lincoln, not go straight on.
มี ปราสาทมีมินสเตอร์นะคะ เราไปเที่ยวแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ตัดคลิปให้ทุกคนดูค่ะ หมายถึงว่าไป เที่ยวเมื่อสี่ห้าปีที่แล้ว
Take the first exit at the roundabout.
แต่ว่ายังไม่ได้ตัดคลิป <laughs> ยังมีคลิปอีกมากมายหลายที่ที่ยังไม่ได้ตัดค่ะทุกคน เป็น roundabout ที่ใหญ่มาก ตอนนี้เรา จะเข้าสู่
After one mile, take the second exit at the roundabout.
ตัวเมืองลินคอนนะคะ ไปไปเที่ยวด้วย กันค่ะทุกคน
After two hundred yards, keep right onto Rice Hall Road and then turn left.
Yeah,
น้อง sat nav ก็จะพยายามบอกให้เราไป
right. I might be going this way.
เส้นทางหนึ่งเพราะว่าลุงไม่ได้ตั้งใจว่าจะ เข้ามาที่
Now keep right and then turn left onto Rice Hall Road.
ในตัวเมืองลินคอนนะคะ
Now turn left.
I'm going to do, sorry. Going straight.
Sorry น้อง sat nav ขอโทษนะ ฉันขอเข้าเมืองก่อน อาจจะรำคาญเสียง
After six hundred yards, take the first exit at the roundabout.
น้อง sat nav นิด นึงนะคะ sat nav ก็คือ Satellite Navigation นะคะ
Check.
ตัวย่อๆที่เราเรียกก็คือ sat nav บ้านเรา เรียกจี
After three hundred yards, take the first exit at the roundabout onto Longdales Road.
พี เอส ค่ะ ทุกคนเข้าสู่ตัวเมืองลินคอน ลินคอนซีกหนึ่งก็จะเรียบๆนะคะ ลินคอนอีกซีกหนึ่งก็จะลง เขาค่ะ
Take the first exit at the roundabout.
No, I'm going to go straight up again.
นี่ค่ะ ตัวเมืองลินคอนครับ อาจจะหนวกหูที่ดิฉันพูดแทรก หรือว่าพูดอยู่ตลอดเวลานะคะ คือเอ่อมีคอมเมนต์ที่บอกว่าให้
Now turn right and then turn left onto the Colosseum.
ให้บรรยายไป ด้วยให้อธิบายให้เข้าใจ ก็พยายามค่ะ แต่ว่าอาจจะหนวกหูนิดนึง อันนี้เป็นวิทยาลัยนะคะเออมหาวิทยาลัยค่ะ University
Mm.
Oops
Lincoln University.
นี่ค่ะ เป็น Lincoln University Bishop Grosseteste University ดิฉันออกเสียงไม่ถูกค่ะขออภัย
Now turn left.
No.
นี่ค่ะ บ้านเมือง ค่ะ
Take me that way. I don't want to go that way.
บ้าน เมืองของลินคอนค่ะ
After half a mile, turn right.
น้องแซดนะพยายามบอกให้เราไปเส้นทางที่จะตัดไปนอริช แต่ว่า พยายามถ่ายเผื่อทุกคนอยากสร้างบ้านหรือว่าอยากทำร้านกาแฟ คาเฟ่สไตล์อังกฤษนะคะ จะได้เห็นแบบหลากหลายแบบ เผื่อเป็นไอเดียค่ะทุกคน
So Lincoln Castle and the Cathedral now.
บ้านที่เป็น สีขาวสีดำแบบนี้นะคะ เรียกว่า Magpie House เป็นบ้านสไตล์ Magpie อันนั้น เป็น
I can't go in this.
เข้าตัวเมืองนะคะ เป็นอาร์ชเป็นซุ้ม แต่ว่ารถเราเข้าไม่ได้ค่ะ ดิฉันก็
After three hundred yards, turn right onto
บรรยายเยอะ ก็กลัวคนรำคาญแต่ถ้าไม่ บรรยายก็
Netley Road and then turn left.
กลัวคนจะดูแบบ ก็ดูไปงั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนที่เรายังไม่ได้ย้ายกลับก็มาทัวร์
Now turn right and then turn left onto Eastgate.
ในตัวเมืองก็สองสามครั้งค่ะ ไม่ไม่เข้ามา บ่อย
This is where I wanted to be. Can't see past them.
เดี๋ยว
All right.
โอเคโอเค
Okay.
โอเค
And then keep left onto Langworth Gate.
Lincoln Cathedral เนี่ยค่ะทุก คน แล้วก็จะมี castle ด้วยนะคะ มีปราสาทด้วย เดี๋ยวให้ ลุง
Oh, I can't go through there.
ได้แค่นี้นะคะ ทุกคน
I have to go this way.
No problem.
Yeah.
รถไปไม่ได้นะคะ
Now keep left.
Yeah,
บ้านที่บอก
this is the way I want to go.
ทุกคน บ้านที่ทำขาวๆดำๆแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าบ้านสไตล์ Magpie Magpie House
Yes, this should take me down the steep hill.
After two hundred yards, turn left towards County Hospital and then turn left.
Oops.
Take you past the cathedral again.
Cathedral นี่ก็เป็นรถเมล์ของ
Now turn left and then turn left towards County Hospital.
เขาค่ะ County Hospital
Yeah, I don't worry about that. That's just
ลงแล้วค่ะตอนนี้
this is where I wanted to come down.
นี่ค่ะ
Now turn right and then take the
So this is the bottom of the castle as well.
อันนี้เป็น
second exit at the roundabout onto Priory Gate.
Okay.
ได้แค่นี้ค่ะ Castle หรือว่าปราสาทนะคะ เราเข้าในบริเวณปราสาทไม่ได้ค่ะ
After one mile, turn right.
Linden Road, London.
ค่ะ ตอนนี้ก็ลงแล้วค่ะ เราเคยมาที่นี่ตอนหน้าหนาวทุกคน โอ้โห ลุง <laughs> ดิฉันก็เกรงไปด้วยค่ะ ตอนลง เพราะว่าพื้นถนนมันจะอาบไปด้วยน้ำแข็งใสๆลื่นๆนะ คะ
Quite steep this. Not nice in the winter.
มีโบสถ์อีกค่ะ โบสถ์เก่าแก่แต่ หินยังไม่ค่อยเก่าเท่าไหร่
I'm going to have to reset the sat nav off.
อย่างที่บอกว่าเราเคยมา survey ในตัวเมืองแล้วก็ไป survey ที่ทางโน้นด้วยนะคะ
I know my way through Lincoln Lottery really well anyway.
เรา survey เพื่อที่จะหาบ้านอยู่ค่ะทุกคนอย่างที่เล่าให้ฟังตอนแรก
This is all the Lincoln shopping centre.
Shopping center นะคะ คนก็จะเยอะๆนิดนึง Oops ถ่ายให้ดู shopping center area อ๋อ ดูมังกร
Or business area, I should say.
น้อย มังกรน้อยสีเขียว น่ารักจัง นี่ค่ะ มังกรน้อยสีเขียว ค่ะ
Yeah, Green Dragon. There's a pub. Old pub that.
เป็นผับนะ คะ
Yeah, it's an old pub.
โอ้ เป็น old pub เป็นบ้าน magpie style เก่ามากค่ะ
Yeah. It's quite nice, that one, isn't it? And then you're over the, the canal, the river.
River ตอนนี้คนจะข้ามถนนก็กดข้ามนะ คะแล้วก็ให้มันเป็นไฟแดง
Bye, Brian.
เราก็จะหยุดค่ะ แล้วก็ข้ามได้ ตอนนี้ก็จะเป็นคิวรถเมล์เขานะคะ คลิปนี้ยาวอีกแล้วค่ะทุกคน แล้วก็คลิปที่เดินทางแบบนี้นะคะ มัน speed คลิปไม่ได้เพราะว่า ถ้าตนถ้าเป็นเส้นตรงอะ speed คลิปได้นะคะ แต่ถ้าเป็นถนนที่ คดรถเลี้ยวแล้วดิฉัน ถ่ายซ้ายถ่ายขวาให้ทุกคนดูแบบนี้ดิฉันจะ speed คลิปไม่ได้ค่ะ เพราะว่า ภาพมันจะออกมาฉึบฉับฉึบฉับฉึบฉับแล้วเวียนหัวค่ะ แล้วก็คนดูก็จะรำคาญ อย่างที่บอกทุกคนนะคะ ในส่วนไหนที่อยากจะให้ทุกคนดูก็จะไม่ตัดออกค่ะ ในส่วนไหนที่มันไม่สำคัญมากนะก็จะตัดออกไปเพื่อไม่ให้คลิปมันเยินเยอะเวินเวอร์นะคะ หลาย ๆ อย่างเขาแตกต่างจากบ้านเราเนาะที่ก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นได้ดูค่ะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานที่คนสามารถเดินได้เห็นไหมคะ ฝั่งนั้นน้องก็ปั่นจักรยานแล้วก็เดินได้ค่ะ ก็จะปลอดภัย
So notice it says lane closed and they can't get in the right, right lane and try and barge in.
นี่ก็จะเป็น รางรถไฟนะคะก็จะฉับฉนหน่อย <laughs> อ่ะดูเลนนะคะ ถนนบ้านเขา เลนที่ปิดเลนที่เปิดนะคะ ต้องทำตามที่เขาบอกด้วยนะทุกคนเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะบ้านเราบ้านเขา ไม่เหมือนกัน แล้วลุงก็เบรกให้ดิฉันหัวทิ่มค่ะ สามเลน ปิดทางฝั่งเรา แต่ว่าเปิดทาง
So see,
โน้นนะคะทางโน้นก็วิ่งได้สองเลน
going both ways.
เราก็วิ่งได้เลนเดียว
I think I
ดีไหมทุกคน
this one.
หลาย ๆ อย่าง อยากจะให้ทางการบ้านเรา ทำบ้างเนาะ
Now turn right.
แต่ว่า คนบ้านเราจะปฏิบัติกันได้ไหมอ่ะ อันนี้ก็เป็นรถเก็บขยะค่ะทุกคน รถเก็บขยะของเขา ก็จะเป็นแบบมีระบบที่คีบถังขยะได้เอง คือ เห็นอะไรก็พยายามที่จะพาทุกคนดูเนาะทุกคนมันจะได้แบบเห็น ในแบบที่ไม่บ้านเราไม่มีนะคะ อาจจะพูดเยอะพูด แยะในคลิปนิดนึง <laughs> เดี๋ยวบางส่วนนี้ฉันอาจจะต้อง
After half a mile, take the first exit.
speed คลิปจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าคลิปมันยาว สงสารคนดูค่ะ ต้องมานั่งดูแบบ ซึ่งดิฉันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นที่น่าสนใจของทุกคนหรือเปล่าคลิปแบบนี้นะคะ <laughs> ก็จะมีพี่ๆที่คอยให้กำลังใจคอมเมนต์บอกว่าไม่เบื่อค่ะ ชอบค่ะ ดูวิวสวยงามดีค่ะ เพลินดีค่ะ อะไรเงี้ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลย แต่ว่าอยากอยากได้ อยากฟังคอมเมนต์อยากอ่านคอมเมนต์ของ เพื่อน ใหม่ ๆบ้างนะคะ
After three hundred yards, take the first exit at the roundabout towards Sleaford, Grantham and then keep left.
ว่าชอบไหม หรือว่าก็งั้นๆแหละอะไรเงี้ย แต่ก็ขอบคุณขอบคุณที่อย่างน้อยก็เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่คอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็ คอมเมนต์บอกว่าดูจนจบค่ะ <laughs> ชอบค่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ เห็นความแปลกแตกต่างค่ะ
Take the first exit at the roundabout and then keep left towards Sleaford.
คือไม่ต้องชมอะไรมากมายดิฉันก็มีกำลังใจแล้วค่ะทุกคนดูดูโบสถ์อันนี้สิโอ้สวยตอนนี้ขึ้นเขานะคะ
Coming up to, of course, to the other to Coningsby Aerodrome now.
ขึ้นเขามาบนยอดเขาแล้วค่ะตอนนี้ นี่ค่ะเป็น area ที่ดิฉันอยากมาอยู่มากค่ะ ลุงพามา survey หมดเลยนะคะ ตรงนี้ แต่ว่าราคาบ้านเราสู้ไม่ได้ บางที่ก็สู้ได้ค่ะทุกคนแต่ว่าลุงอ่ะไม่ยอมมา
Norwich Lane.
ลินคอน
Now keep left.
แล้วก็ผับบ้านเขานะคะ The Blacksmith นี่ก็ผับค่ะ
Yeah, Blacksmith.
After three quarter roundabout onto Sleaford Road.
Sleaford เราก็จะออกไปนอกเมืองกัน แล้วค่ะ
So this is
โอเคค่ะทุกคน ดิฉันจะให้ลุงจอดสักที่หนึ่งเพราะว่าต้องใส่เสื้อกันหนาวนะคะ ตอนนี้อากาศหนาวทะลุเข้ามาในรถเราหนักมากนะคะลุงหุ่นดี แต่ว่าดิฉันหนาวแล้วนะคะ ถนนก็ยังตัดเป็นเส้นตรงอยู่เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่ายังเป็นถนนเส้นโรมันดั้งเดิมอยู่นะคะ ตอนนี้เราจะผ่านเมืองสลีฟอร์ดเดี๋ยวถ้าหากว่ามีอะไรน่าสนใจนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายทุกคนดูอีกเนาะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ หิวข้าวมากเลย